สวัสดีครับเฮ็ดคอกผสมงัว เฮ็ดไอ้ที่ข่มงัวหรือบ่ที่ฉีดยางัวนะครับพี่น้อง เดี๋ยวอีกนิดหน่อยยังบ่แต่งยังบ่เสร็จ เพิ่งเฮ็ดประมาณชั่วโมงกว่าๆครับมันเสร็จแล้ว แล้วก็สิเฮ็ดแนวกั้นเฮ็ดอะไรแล้วก็เฮ็ดเตรียมตัวมัดลวดตีตะปูตีอะไร เฮ็ด หลายอันแล้วเสร็จหลายอันแล้วเหลืออีกบ่กี่อันครับ มันก็ตัดหมดแล้ว นี่ก็ตอกขึ้นมาแล้วครับนี่ อันนี้ก็ไว้ตัวไว้ล็อกครับนี่ ตัวไว้ล็อก แล้ววัวเขาก็ล็อกเลยตรงนี้ สองอันหรือสามอันก็ได้ครับแล้วแต่เราอยากล็อก นะครับ ล็อก ตีเมื่อ ทำตอน ชั่วโมงทำชั่วโมงกว่าๆครับเสร็จ ก็คือมันมีพื้นฐานของที่ตรงที่ทำอยู่แล้วนะครับ ตรงอันนี้แล้ว คือตรงนี้ มีเสาอยู่แล้วเพื่อจะล้อมเป็นคอกงัวอยู่แล้วครับ ยังไม่ได้ตัดไม้ไผ่ลงมาทำ ก็เลยทำตรงนี้เป็นค่าเป็นหม่องฉีดยางัวเป็นหม่อง เอางัวเข้าผสม ประมาณนั้นครับ งัวเจ็บไข้ได้ป่วยก็เอาเขามาฉีดยาในนี่ ประมาณนั้น อาจจะมองมันแคบมันกว้าง มันกว้างครับ ผมว่า ลืมไปว่าต้อง ถ้าขยับ ลวกเท่าไหนเนาะพอดีก็สิพอดี แต่บ่แก้แล้ว คือว่านั่นนี่ก็อันนี้ก็สอดเข้าในหูเขานี่ ธรรมดาแถวนี้ผมเสานี่ผมจะเฮ็ดเป็นคอกครับเฮ็ดคอกลายละลายไอ้ ล้อมโดยไม้ไผ่ยาวๆยาวๆจังซี่แหละครับ มาถึงนี่ ทางนี้ก็สิล้อม ก็สิตัดไผ่นี่ครับไผ่ก่อไผ่กิมซุงนี่แหละครับ ลง มาเฮ็ด ก็สิต่อยาวไปพุ่นนะครับไปทางคอกแพะ เฮ็ดทีนะครับ เพราะว่าปล่อยแพะได้ให้แพะเดินได้พร้อม แต่ว่าที่แตะกอนที่ว่าคลิปอยู่ใน YouTube รุ่นอันตัวเก่าผมที่ว่าผมเคยถ่ายลงนะครับเนี่ยเฮ็ดผู้เดียวเหรอครับนี่ เป็นเชื่อมเหล็กผู้เดียวตั้งเสาผู้เดียวเทส ไอ้ เทสระดับ หัวเสาผู้เดียว นี่เป็นเชื่อมเหล็กใส่ไม้นะครับ นี่ครับเป็นเชื่อมเหล็กใส่ไม้เลยพี่น้อง ที่ผมเฮ็ดไว้ นี่ครับ ครับ เหมือนกันครับเชื่อมเหล็กใส่ไม้ครับ แล้วมันเคยหักเทีนึงหรอตรงนี้ <laughs> หนาจั่วนี่มันเคยหักเทีนึงแล้วครับ เพราะว่าลมพัดแล้วต้นไม้ต้นอยู่ตรงที่มองเล้าไก่ผม มันหักมาทับมันก็กดลงหักหมดเลยครับหักยาวไปเลยยาวไปเลยหักยาวไปดิ ผมมายกผู้เดียวอยู่แหละครับมาแก้งานผู้เดียวงัดเหล็กขึ้นแล้วก็เชื่อมเหล็กดามข้างบนเหล็ก12เหล็ก12นี่ปองอ้อยอยู่ข้างบน2เซนครับ เพื่อรับน้ำหนักรับสเต็ง2เซนเท่านั้นครับมองไปดำๆมันเหล็ก12โอ้ย เหนื่อย ทำอะไรน้องแพ้ นอนสบายเลยเนาะ กินหยัง ว่าได้เก็บหญ้าทิ้งนอนหญ้า ก็นี่แหละครับน้อง บ่ต้องเฮ็ดอะไรแล้วรอว่าเอางัวมาเข้าสันยาวเท่านั้นเองแล้วก็จะได้ถ้ามันสันยาวจะได้ตั้งหลัก ตั้งหลักเพิ่มอีกสักอันหรือว่าบ่ตั้งหลักเอาลวดมัดหลักขึ้นแล้วก็ สอดเพื่อให้มันกระชับกับงัว ให้งัวบ่มี ให้บ่ให้มันดิ้นบ่ได้ให้มันถีบบ่ได้ครับเวลาผสมเทียม ไม่ว่าก็เสร็จเรียบร้อย รอแต่ตอนนี้ก็รอ นี่ก็เก็บเครื่องมือครับพี่น้อง ก็โอเคครับแต่ว่าบ่ แคบแต่ว่าผมว่ามันกว้างหน่อยนึง เพราะว่าเอาตามนั่นเลยเอาตามไม้ ตามเหล็กที่ผมเชื่อมตั้งไว้เชื่อมค้ำหลังคาเนี่ย มันก็เลยออกกว้างหน่อยนึง แต่ว่าก็ บ่เป็นปัญหาครับ ก่อยอะไรเนาะ ลูกหนุ่ม ลูกหนุ่มลูกหนุ่ม อันนั้นบ่ได้ปล่อยจับขังแล้วมันไปกวนคน จับให้เขาเจ้าไปหลายตัวแล้ว 3-4 ตัว 10 กว่าโล ได้อยู่ เกือบ10 โลแล้ว เก็บของกลับบ้านบนบ้านอยู่นี่ <laughs> เก็บของกลับบ้าน เก็บของเข้าไปไว้ครับ เอ้ยฮัมดุลิลลาห์ หมดแท้วะ ว่าจะเพื่อที่เดียวหมดบ่หมดครับ ชะแลงกับเสียมเขามาเก็บกับกรรไกรตัดต้นไม้ ได้เวลาจะเอาเข้าให้มันแล้วมันมากวนไก่ งัวกำลังบ้าตัวผู้เลย มื้อนี้แม่ให้ปศุสัตว์มันมา มันบอกว่าสิมาบ่าย 3 เพราะนั้นปุ๊บบอกบ่มาเสยเลย โอ้ เอาเด็กน้อยตั๋วผู้ใหญ่คักมื้อนี้ หมา มันบอกเฮาว่ารอดูวันที่ 19 20 ก่อน 18 19 20 ก่อนสิบ้าบ่ มันก็บ้า มันคำนวณลงโตแล้ว เพราะมันบ้าสองเทื่อแล้ว บ้าตัวผู้สอง มันเป็นสัดสองเทื่อแล้ว มันสิทำเป็นหัวดีกว่าเฮาได้จั่งใด เฮาเลี้ยงงัวมาก่อนมันอีก มันบ่มาครับ เฮ็ดคอกให้โมโหอยู่นี่ คอกก็เฮ็ดเสร็จแล้ว เสือกบ่มานั่นปศุสัตว์ แล้วบอกนัดบ่าย 3 งัวก็งัวโครงการครับเนี่ย มันบ่มาฉีดให้นะ เรามาทีไรเขาก็ให้เงินทุกที ทั้งๆ ที่ว่ามันออกมาโดยที่ว่าบ่ให้มันก็ได้เงิน แต่ว่าให้มันทุกงวด แล้วบอกนัดไปมื้ออื่นเสย มื้อพุ้นน่ะ วันที่ นัดเป็นวันที่ 7 ที่ 8 มันว่า ดู 7 8 9 10 ว่าซั่น เดือนหน้านู่น มันก็กะ เฮาก็กะระยะได้ งัวประมาณ 15 มื้อถึง 20 มื้อ มันต้องบ้าผู้อีกเทื่อหนึ่ง หลังจากที่ว่ามันบ่ได้ทับ แล้วก็ทับงัวนอกคั่นพุ่นเนี่ย ทับแม่งัวซนเท่านั้น บราห์มัน เล่มัน ทับแม่งัวซนนี่ งัวโครงการน่ะ ชั่วแท้ว่าปศุสัตว์นี่ ปศุสัตว์จะนะเนี่ย จะนะสกอมนะครับ โทรไปตามบอกเฮาว่าเดี๋ยว 15 เดี๋ยวมาบ่าย 3 15 นาฬิกามา พอนั้นบ่มาเสยนี่ เฮาก็รีบทำที่ผสมไว้ให้เพิ่นผสมเทียมครับ แล้วบอกเฮาไปรอจน เฮาเลี้ยงงัวก่อนมันเกิดอีก โอ้ ซั่วดี ปศุสัตว์จะนะนี่ มันเป็นจั่งซี้ตลอดเลยนะ เพราะว่าผู้ใดนัด นัดก็จั่งซี้แหละ เพราะนั้นนะ เออ เดี๋ยวไป เดี๋ยวไป แต่พอฮอดถึงเวลา นัดเป็นมื้อใหม่อีก แดกเงินเดือนประชาชนนี่ ทำโตห่าอะไรบ่รู้ ว่าสิบ่ว่าดอก อดบ่ได้ อุตส่าห์ว่าแต่ว่าใจเย็นนำท้าทายนั่นซื่อพี่น้อง ใจฮ้ายเด้อมื้อนี้ งัวเฮาก็เป็นบ้าผู้ มันก็บ่มา บ่นัดบอกว่าบ่าย 3 มันจะมา พอนั้นปุ๊บบ่มานี่ บอกเฮาว่าบ่มา บอกรอวันที่ 8 ที่ 9 มันจะเป็นอีกบ่ มันว่า งัวมันเป็นสัดสองเทื่อแล้ว แล้วมันสิบอกรอที่ 8 ที่ 9 ว่า เพื่อมันท้องอยู่ มันว่า มันเป็นสองเทื่อตั้งแต่มันผสมเทียมมานี่ เป็นสองเทื่อแล้วมันจะมาท้องอะไร มันเป็นสัดสองเทื่อแล้วงัว งวดแรกเฮาบ่โทรตามมัน เฮาก็ปล่อย แล้วก็บอกมันแล้วนะว่าเป็นสองครั้งแล้ว มันบอกให้รอดูอีก งัวโครงการเลย สาดเกลือเลยมัน เอา สำบายดีพี่น้องเอ้ย ทุกคนทุกคน สวัสดีครับ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเฮงๆ นะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้นะ กดแชร์ไปให้มันพ้อ ให้มันฮอดมันเนี่ย พวกจะนะสกอมอะไรนะ ปศุสัตว์นี่ แย่ครับ ปศุสัตว์จะนะสกอมนี่ มันต้องมาตั้งกรรมการขึ้นมาแท้ เกี่ยวกับเรื่องนี้ มาตั้งผมนี่เป็นกรรมการ เพราะเฮ็ดบ่ดีสัตว์มันนั่น แทนที่ให้ผลประโยชน์ประชาชนมันบ่สนใจเลย มาก็ให้เงินเด้นะ บ่ใช่ว่าให้เงินให้ครับ มานะ ทั้งที่มามันได้เงินเดือนมันอยู่แล้ว ได้เงินค่าออกสนามก็ได้อยู่แล้ว มาเฮาให้ค่าน้ำชงน้ำชาอยู่ทีละ 100 200 300 ครับ แล่นจะนะมานี่บ่หมดประมาณพอ 300 ก็ให้เงินมันคือเก่า ถ้าคนไหนบ่ให้ตามบ่ได้พอสองเทื่อบ่มา บอกว่าว่างอย่างเดียว ชั่วอีหลี ครับ สวัสดีครับ แค่นี้เด้อพี่น้อง